กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอ๋ด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอพามาดู CRV เป็นรุ่นพิเศษนะคะ อันนี้จะยังไม่ใช่ minor change ไม่ใช่เปลี่ยนโฉมไม่ใช่อะไรเลยนะคะ จะเป็นแบบรุ่นพิเศษเฉยๆนะคะ ออกมาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่น Black Edition ค่ะ ก็คือจะมีเฉพาะสีดำ ตกแต่งทุกอย่างเป็นสีดำหมดนะคะ เดี๋ยวโอพาไปดูกันเลยวันนี้ว่า สีดำที่ว่าเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็น CRV รุ่น E นะคะ ไม่ใช่จะเป็น CRV รุ่น S เนาะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็นห้าที่นั่ง ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ Black Edition ก็จะไม่มี sunroof นะคะ แต่รุ่นนี้จะมี sunroof มาให้ มีออปชั่นแบบตัวท็อปมาให้ ก็คือจะมี Wireless Charger มาให้ด้วย ดูข้างหน้ากันเลย อย่างแรกเห็นยางอะไรต่างไป ไฟตัดหมอก อันนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบเม็ดข้าวโพดค่ะ กระจังหน้าตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ไฟหน้าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ต่อไปค่ะ ล้อแม็ก แบบมันมันมันแบล็กอะ มันสวยอะ ลายนี้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นสีดำหมด สีรถก็คือจะมีแค่สีดำด้วยนะคะ ราวหลังคามีมาให้แล้วค่ะ เป็นสีดำนะคะ เป็น black hi gloss ค่ะ มือจับก็เป็นสีเดียวกับรถค่ะ เป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ข้างในค่ะ สังเกต ลายไม้ เป็นลายไม้ดำ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ลายไม้สีดำ ทุกอย่างตกแต่งเป็น black hi gloss หมดเลย พวงมาลัยก็ black hi gloss สวยอะ สวยมาก แล้วคือมันเหมาะกับ ผู้ใช้งานที่แบบว่า ขับเคลื่อนสองล้อพอแล้ว แต่อยากได้ออปชั่นของขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็คือจะมีอันเนี้ยค่ะ Wireless Charger มาให้ มีสลูปมาให้ ภายในหลังคาก็เป็นสีดำนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำหมด เนี่ยค่ะ หลังคาก็เป็นสีดำ มีซันรูฟให้ด้วย แต่จะมีเป็นเฉพาะห้าที่นั่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่เป็น ไม่ใช่รุ่นนี้ ไม่ใช่ Black Edition นะ จะเป็นตัว อี แอล นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าต่างอะไรกันบ้าง อันนี้ฝาท้ายเนาะ ด้านล่าง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ ก็เป็นสีดำ ถ้าเป็นตัว ไม่ใช่ Black Edition ก็จะเป็นตัดเป็นโครเมียมนะคะ ชอบชอบความหลังคาดำ ชอบความมี sunroof ชอบความมี wireless charger ชอบความที่เป็นออปชั่นตัวท็อป แต่ไม่เอาขับสี่ โอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโอพาไปดูรุ่นที่เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเจ็ดที่นั่งค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น CRV สองจุดสี่ อี แอล ค่ะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเจ็ดที่นั่ง อันนี้เป็นสีเงินลูน่านะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้นะคะ ตัวราวหลังคา black high gloss ก็จะไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้แต่ว่าโอจะมีแถมให้เป็นโปรโมชั่นนะคะ แต่จะไม่ใช่ black high gloss นะ จะเป็นสีเงินนะคะ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ สีน้ำตาลคลาสสิกค่ะ มี wireless charger นะคะ ให้เพราะอันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ มีซันรูฟให้นะคะ หลังคาก็จะเป็นสีออกสีเทาๆอะค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย มีซันรูฟให้นะคะ ส่วนภายในที่จะตกแต่งอะค่ะ ที่เมื่อคันสักครู่นี้เห็นเป็น black high gloss อะค่ะ อันนี้ก็จะตกแต่งเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ พวงมาลัยแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดดำ black high gloss ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคันเมื่อสักครู่ก็จะคือเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เหมาะกับแบบครอบครัว ครอบครัวเลย เพราะเจ็ดที่นั่งหรือว่า อาจจะไม่ครอบครัวก็ได้ เพราะว่า เพื่อนๆเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเจ็ดที่นั่งได้
สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Honda ในช่วงนี้นะคะ สามารถติดต่อหาโอได้เลยนะคะ จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านท้ายคลิปค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ